เอาหล่อๆค่ะ
คันนี้เท่มากพ่อ
ไอ้ลัมโบลัมโบพี่เก็บอาการหน่อยเก็บ
เบสคำสิงห์โดนเบียร์ใบหยกลั่นเก็บอาการหน่อยเมื่อเห็นเลมโบแพทริกหรือเปล่านาล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ไปถ่าย YouTube ร่วมกับคุณเบียร์ใบหยกในรายการรถเธอเราเท่ EP 1 ซึ่งงานนี้ระหว่างที่สาวเบสได้จอดพูดคุยกับคุณเบียร์อยู่นั้น ก็ได้มองรถที่ขับผ่านไปซึ่งเป็นรถ Lamborghini โดยงานนี้สาวเบสถึงกับไม่สนใจที่คุณเบียร์พูดเลยสักนิดจนทำเอาคุณเบียร์ถึงกับมอง แล้วก็บอกว่าห่วงผู้ชายอ่ะมันเป็นคนสวยที่พูดถึงกันตลอดเวลา แล้วสาวเบสก็ได้พูดต่อว่า แล้วคนก็ชอบด่าว่าแบบทำยังไงเอ้าหล่อค่ะหล่อพร้อมกับชี้ไปรถข้างๆแล้วก็บอกว่ารถ Lamborghini ทำเอางานนี้คุณเบียร์ถึงกับมองและบอกว่าเก็บอาการหน่อยเบสเราขับปอร์เช่แล้วก็ตึงหน่อยนิดนึงเมื่อกี้สวยแบบต้องประมาณนี้สวยนะคะแค่นี้พอไม่ต้องเยอะแยะนั่นเองแต่คุณเบียร์ขาก็ต้องเข้าใจนะคะที่สาวเบสเสียทรงขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าตอนนี้ดูจะชื่นชอบหนุ่มที่ขับ Lamborghini เป็นอย่างมากโดยเฉพาะหนุ่มแพทริกปวริศที่ตอนนี้ถึงขั้นจะซื้อ Lamborghini อีก2คันมาให้สาวเบสนั่งเลยทีเดียวฉะนั้นหนุ่มที่ขับ Lamborghini เท่านั้นที่สาวเบสชื่นชอบนั่นเองค่ะจะเสียทรงบ้างก็ไม่เป็นไรสาวยูทูบเบอร์อย่างเรามันเป็นคนตรงๆอยู่แล้วล่ะค่ะไม่ต้องตกใจหรอกค่ะเพราะความน่ารักสดใสของสาวเบสนี่แหละค่ะที่จะทำให้ทุกคนได้หลงรักสาวเบสอย่างง่ายดายขอขอบคุณเบสคำสิงห์เบียร์ใบหยกและแพทริกปวริศฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไปหากใครมีข้อเสนอแนะติชมหรือแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะขอบคุณค่ะ